มาราโดน่า ฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าจริงหรือไม่ ด้านมืดด้านลบของเขาเป็นอย่างไร ตอนเขามีชีวิตอยู่ เขามีด้านมืดมากมาย เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ นี่ก็คือช่อง The Master Seed Channel นะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับเรามาสู่ในคอนเทนต์เกี่ยวกับกีฬาแล้วก็ฟุตบอลนะครับ วันนี้ มาจั่วหัวเรื่องนะครับ คือมาราโดน่า เขาบอกว่าเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า เป็นนักฟุตบอลที่ นักฟุตบอลรุ่นหลังๆนะครับ ต้องเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ผมว่าข่าวนี้ จริงหรือเปล่า เขาเป็นตำนานนักฟุตบอลจริงหรือไม่ เขามีประวัติมากมายนะครับ รวมถึงการเล่นนะครับ ที่เขาได้รับสมญานามว่าเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า เขาโกงนะครับ แล้วก็ได้ประตูไปนะครับ ในศึกครั้งนั้น และดันได้ฉายาว่าเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า ถ้ากฎในสมัยนี้ออกมานะครับ ผมว่ามาราโดน่านะครับ กลายเป็นแค่นักฟุตบอลกุยข้างถนน และไม่ได้เป็นตำนานของนักฟุตบอลระดับโลกอีกต่อไป รวมถึงชีวิตเบื้องหลังของมาราโดน่านะครับ ที่ มีด้านมืดมากมายนะครับ ทั้งมีเมียเยอะติดเหล้าติดยาเสพติด รวมถึงเป็นพ่อค้าเองด้วยนะครับทำให้ต้องเข้าคุกนะครับ เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนะครับ รวมถึง มีประวัติมีคดีมากมาย รวมถึงต้องมาบำบัดมากมายนะครับ รวมถึงติดหนี้นะครับ เป็นร้อยล้านพันล้านเลย คนนี้เป็นตัวอย่างจริงหรือไม่ เรา ให้โคเตียนะครับ อภิปรายกันวันนี้ เราก็วิเคราะห์กันว่ามาราโดน่านะครับ มีด้านมืดอะไรบ้าง
สวัสดีครับผมโค้ชเตี้ยนะครับวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของดิเอโกมาราโดน่าครับหรือว่าเจ้าฉายาเสือเตี้ย
ครับ เสือเตี้ย
อ๋อครับก็เป็นคล้ายๆกับฉายาผมในตอนนี้
<laughs> ครับ
คือ จากที่เรามองนะครับคือมุมมองของมาราโดน่าหนึ่ง ตอนเนี้ยเรามาคุยถึงด้านมืดของเจ้าเสือเตี้ย
ครับ
เพราะว่ามาราโดน่านะครับคือเขาเป็นนักเตะที่ว่าหนึ่งเป็นนักเตะที่แบบเพย์บอยสองประเภทที่ว่าปีศาจกลางคืน
ครับ
เป็นนักเตะที่ มีพรสวรรค์ แต่พรแสวงน้อย
พรแสวงน้อยมาก
เนื่องจาก มาราโดน่านะครับคือที่เราก็รู้ข่าวกันอยู่ว่า เป็นนักเตะระดับที่ว่า1ยุ่งกับการเมือง2ยาเสพติด
ครับ
3มีนิสัยส่วนตัวที่ เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองเป็นศิลปินอารมณ์เพย์บอย
ครับ รวมถึงเคยมีข่าวว่าเขาค้าด้วย
ใช่ครับคือมาราโดน่าเนี่ย ที่เขาติดณตอนนั้นคือเป็นโคเคน
เป็นโคเคน
คือ มุมมืดของดิเอโก้เจ้าเสือเตี้ยเนี่ยมีกระทั่งถูกแบนอะไรหลายๆอย่างวีรกรรมเขา
ครับเอาเรื่องฟุตบอลก่อน
ถ้าเป็นหนึ่งเรื่องฟุตบอลตอนนี้คือ
เขามีปัญหาอะไรบ้างมีด้านมืดอะไรบ้าง
ด้านมืดของเกี่ยวกับวงการฟุตบอลใช่ไหมครับตอนที่สมัยนั้นที่โบคา ตอนนั้นถือว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างเยอะครับที่บาร์เซโลนา
อืม
ซื้อ เสือเตี้ยเนี่ยมาจากไอ สโมสรโบคาจูเนียร์
ครับ
คือมาราโดน่าเล่นได้อยู่ในบาร์ซ่าเล่นได้แค่2 ปี
ครับ
คือเป็นนักเตะที่บอกว่าตอนนั้นเขาบอกว่ามาราโดน่าเนี่ย โค้ชตอนนั้นบอกว่าเก่งมาก แต่เจ้าเสือเตี้ยเนี่ย มาซ้อมก็สาย
ครับ
การซ้อมก็สาย
สาย
สอง ที่สาเหตุในการมาซ้อมสายเพราะหนึ่ง เขาไปกินเหล้าเสร็จมาตี 4ตี 5 เป็นการที่เพย์บอยออกทุกวันทุกวันทุกวัน
อืม ครับ
แล้วมีปัญหากับกุนซือคือไม่ยอมรับ
การสอน
แนวคิดหรือว่าการสอนหรือว่า ระบบการเล่นคือคล้ายๆว่า เอาอารมณ์ของเราเป็นใหญ่เนี่ยนี่คือเป็นข้อเสียของมาราโดน่า
อืมฮึ
สองคือการอยู่ในกฎเกณฑ์กับสโมสรใหญ่เพราะว่าที่โบคาจูเนียร์เขาคือเป็นระดับนักเตะตอนนั้นอ่ะเขาเป็นดาวรุ่งถือว่าเป็นนักเตะที่น่าจับตามองเป็นพิเศษ
อืมฮึ
แต่มาราโดน่าก็ต้องย้ายจากบาร์เซโลนามาอยู่นาโปลี
ซึ่งเป็นลีกที่รองกว่า
ใช่ครับคือเมื่อก่อนอ่ะที่ประเทศอิตาลี ลีกนาโปลีเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นทีมเล็กๆคนเล็กแต่มาราโดน่าไปอยู่นาโปลีคือชุบทีมเล็กๆให้เป็นทีมระดับยักษ์ของประเทศอิตาลีณตอนนั้นได้
โคตรเล็กเลย อืมฮึ
ผมแล้วก็เสือเตี้ยเนี่ย มี ขาด้านลบกับฟุตบอลมาตลอดเลยครับ
อืม
คือเนี่ยเขาอะใช้ยาใช้สารเสพติด
อืม
ตั้งแต่สมัยอยู่ที่บาร์เซโลนาแล้ว
อยู่ในสมัยบาร์เซโลนา
ห รืออาจจะตั้งแต่โบคาจูเนียร์แล้ว
อืม
คือติดโคเคนมาเรื่อยๆ
อืม
คือเสพโคเคน เป็นสารกระตุ้นสารต้องห้าม
ครับ
ที่ วงการฟุตบอลเขาไม่ให้ใช้
ครับ
นะครับนี่คือเป็นแต่เขาว่ามาราโดน่าเนี่ยเป็นนักเตะทุกคนทั่วโลกรู้กันหมดครับว่าเก่งเก่งเบอร์หนึ่งของโลกแต่ ที่เรา intro ข้างต้นว่า ในแบบฉบับของการใช้ชีวิตอ่ะคุณเล่นฟุตบอลอ่ะคุณเก่ง
อืมฮึ
ณสมัยนั้นคือฟุตบอลน่ะ จะไม่มีระบบเหมือนกับในตอนนี้คือตอนนั้นฟุตบอลคือเน้นเขาเรียกว่า one man show
อืม
แต่ตอนนี้เขาเล่นว่าที่เป็นระบบ
อืม
แล้วตอนนั้นไม่มีเทคโนโลยีด้วย
อืม
ที่เขาว่า hand of God ของหัตถ์ของ
สมัยนั้นยังไม่มี VAR
เนี่ย ถ้ามี VAR ปุ๊บเสร็จณไปตอนนี้ ผมว่าอาร์เจนตินาก็ไม่ได้แชมป์โลกเหมือนกับที่หลายๆสื่อหลายๆข่าวที่เขาพูดกันมา
ใช่แน่นอนครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเสือเตี้ยนะ คือเขาใช้เงินกับการเที่ยวเป็นเพย์บอยเที่ยวผู้หญิง ใช้สารเสพติดจัดปาร์ตี้ทุกคืนเนี่ยอันนี้คือเงินเขาหมดไปกับพวกนี้ถามว่าเมื่อก่อนเป็นนักเตะที่มีรายได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ
เสพติด อืม ครับ
แต่เสือเตี้ยเนี่ย ก็จะเขาเรียกว่าอันนี้คือเป็นด้านมืดของเขา
ด้านฟุตบอลก่อนเนาะ
ครับผมใช่ครับอันนี้คือเป็นด้านฟุตบอลของเขา
อ่า อย่างแรกคืออะไรนะด้านฟุตบอลคือไม่มีวินัยในการซ้อม
อันนี้คือมาเบอร์หนึ่งคือตอนนั้นที่ผมไปสืบข่าวมาไปหาข้อมูลมาตอนที่อยู่บาร์เซโลนาเขาบอกว่าเขาซ้อม7
อืม
โมงเช้า
อืมฮึ
แต่เสือเตี้ยมาซ้อมไม่ได้เพราะว่าเสือเตี้ยนอนตอนตี 5
อ่า
ไม่สามารถที่จะซ้อมได้ สอง
ตีกะหรี่ด้วย
ก็ประมาณนั้นครับสองก็หนีเที่ยว
<laughs> อันที่สอง หนีเที่ยวด้วย
หนีเที่ยวตอนกลางคืนออกนอกแคมป์ทำให้เขา
ครับ
อยู่ได้เพียงแค่2 ปีในรั้วของบาร์เซโลนา
เถียงกับโค้ช
ใช่ครับ
อันที่สาม
อันนี้เป็นข้อมูลอย่างหนึ่ง
อืม
ที่ผมว่าเด็กทุกคนนะครับหรือว่าคนในโลกทุกคนเราเนี่ย
อืม
การเถียงโค้ช เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
ใช่
เราเสนอความคิดได้แต่เราไม่ใช่ว่าที่เป็นมุมมองหนึ่งเขาเป็นผู้จัดการทีมเรา เขาเป็นคนที่เอาเรามาเล่นเราต้องเล่นตามเทคนิคหรือว่าตามแผนขอ
อืม
งเขาไว้แต่ส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตมานะครับนักเตะในลาตินอเมริกันน่ะ
อืม
จะเป็นแบบนี้คือพวกอเมริกาใต้เนี่ยจะไม่ค่อยยอมรับโค้ชเท่าไหร่
อืม
เช่นนักเตะหลายๆคนนะครับรวมถึงดิเอโกมาราโดน่าด้วยครับ
อืม
แล้วก็เราคิดอีกอย่างหนึ่งก็ถ้าเป็นสมัยนี้ก็เทียบอย่างเมสซี่ตอนนี้บาร์เซโลนาไม่ใช่อยู่ที่โค้ชครับ อยู่ที่เมสซี่
อืม เมสซี่
ใช่ครับอันนี้คือผมว่าเนี่ยจะเป็นนิสัยคล้ายๆกันของพวกลาตินอเมริกาครับ
อืม
ครับผม
ก็คือการเชื่อฟังต่ำมาก
ใช่ครับผม
ครับเพราะว่าอย่างหนึ่งคือระบบลีก ของลาตินอเมริกาน่าจะไม่ได้เข้มข้นเท่ากับทางยุโรปเนาะ
ใช่เพราะว่า
อืม
เราเอาที่ผมลองที่เราดูมานะครับเช่นมาราโดอย่างเช่นพวกเนย์มาร์สมัยก่อนที่อยู่ซานโตส
อืม
เมสซี่อะไรพวกเนี้ยคือเมื่อก่อนน่ะลาตินอเมริกาที่โด่งดังพวกนี้คือเขาจะประเภทที่ว่าฉายแววคือปั้นคนคนนี้ให้เป็นจุดประกายขึ้นมาเพื่อทำการส่งออก
อืม
เขาเรียกว่าเป็นการตลาดอย่างหนึ่งแต่คุณมาเล่นในลีกยุโรปใช่ไหมครับ คุณจะเล่นแบบ one man show ก็ไม่ได้เพราะว่ายุโรปเขาอยู่ได้ด้วยระบบทีม
ใช่ระบบทีมที่ดี
ครับผม
ครับก็อันนี้เป็นอีกส่วนที่เป็นด้านมืดของมาราโดน่าแล้วก็เรื่องกฎหมายด้วย
ใช่ครับ
เหล้าโคเคนอะไรพวกเนี้ยนะครับที่เป็น ส่วนหนึ่งนะครับรวมถึงการซ้อมในสมัยนั้นที่ มันเป็นยุคนะครับที่เปลี่ยนถ่ายนะครับของนักฟุตบอลด้วยที่กำลังเข้าไปสู่ในยุคของความเข้มข้นแล้วก็กติกาที่มันเข้มงวดมากขึ้นแต่เสียดายนะในสมัยนั้น ไอ้กติกาอะไรหลายอย่างของฟุตบอลมันไม่ได้เข้มข้นเหมือนสมัยนี้นะครับก็ เหมือนกับว่ามาราโดน่านะครับ ในความคิดของผมไม่ใช่เป็น ฮีโร่หรือวีรบุรุษอะไรนะครับเป็นแค่คนหนึ่งนะครับที่เป็นบทเรียนนะครับที่ เป็นการเปลี่ยนผ่านของยุคเท่านั้นนะครับดูความผิดพลาดของวงการฟุตบอลว่าวงการฟุตบอลเป็นยังไงนะครับแล้วมีข้อผิดพลาดอะไรนะครับ ไม่งั้นในปีนั้นอาร์เจนตินา ไม่ได้แชมป์อย่างแน่นอนนะครับไม่มีโอกาสอย่างแน่นอน และ ชีวิตส่วนตัวของเขาเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เราพูดถึงด้านฟุตบอลใช่ไหมเรามาพูดถึงด้านชีวิตส่วนตัวของเจ้า
ใช่
เสือเตี้ยมาราโดน่าใช่ไหมครับคือเนี่ยเขาว่ามาราโดน่าเนี่ย
ครับ
คือชีวิต การใช้ชีวิต โดยส่วนตัวนะครับอันเนี้ย คือผมก็จะบอกให้ทุกคนนะครับเพราะว่าหนึ่งคนเราก็มีด้านดีและด้านเสียของทุกคนในโลกนี้แหละ
อืม
มีด้านดีและด้านเสียอันนี้ถ้าเป็นชีวิตของครอบครัวของมาราโดน่านะครับ เป็นนักเตะที่แต่งงานอายุค่อนข้างน้อยแล้วมีลูก
เออเขาบอกแค่15เอง
ใช่มีลูกตอนอายุ
ใช่
17-18 คือมาราเจ้าเสือเตี้ยเนี่ยเราคุณศัพท์เรื่องการเพย์บอยแล้วการเที่ยวผู้หญิง การเที่ยวผู้หญิง เรื่องสารเสพติดแล้วก็การยุ่งเกี่ยวกับนักการเมืองแล้วก็การยุ่งเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลของยาเสพติดณขณะนั้น
อืม นักการเมืองนี่ไปยุ่งยังไงบ้าง
คือลักษณะของเกี่ยวกับ นักการเมืองนะครับคือมันเป็นที่ว่าหนึ่งมาราโดน่าจะเข้าไปแทรกแซงว่าเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นหัวรุนแรงในการปั่นให้คนออกมาชุมนุม
อืม อืม อ๋อ
ในหลายๆเรื่องของประมาณนี้
ครับ ในด้านไม่ดีด้วยใช่ไหมครับ
ในด้านไม่ดีใช่ครับ
ครับ
นับตั้งแต่ที่แกแขวนสตั๊ดลงไปเนี่ย ชื่อเสียงของมาราโดน่ามีแต่ต่ำลงในเรื่อง สารเสพติด
ครับ
แล้วก็ ครับผมแล้วก็มาราโดน่ามีชื่อเสียงในด้านเสื่อมลงของสารเสพติดใช่ไหมคือ ชีวิตครั้งสุดท้ายของมาราโดน่าในการเล่นฟุตบอล
ครับ
เราก็ย้อนความนิดนึงในปี 94 ที่ ในปี 1994 มาราโดน่าถูกส่งตัวกลับเพิ่งเล่นได้แค่2แมตช์ ตอนนั้นด้วยวัย 33 ปีก่อนที่จะ retire ในการเล่นฟุตบอลแล้วก็มาราโดน่าไม่ติด ทีมชาติตั้งแต่นั้นมา
อืม
เขาตรวจพบ
สารเสพติด
สารเสพติดหรือสารกระตุ้นคือได้ส่งกลับ
อืม
ปี 94 ปีที่บราซิลได้เป็นแชมป์โลก
อืม
ก็คือปีที่ โรเบโต บาโจยิงจุดโทษไม่เข้าแมตช์ชิงที่บราซิลเจอกับ
อาเจน
ทีมชาติ อิตาลี
อิตาลี
ตอนนั้นคือมาราโดน่าก็ต้องกลับเพิ่งเล่นได้2แมตช์
ครับ
ตอนนั้นฟุตบอลโลกแข่งที่สหรัฐอเมริกา
อืมฮึ
คือต้องกลับ รวมไปถึงตัวเนี้ย รวมไปถึงที่อาร์เจนตินาที่มาราโดน่าเมาเหล้า
อืม
หรือว่าอาจจะเมาเหล้าหรือว่าอาจจะ พวกยาเสพติด ขับรถไปชนตู้โทรศัพท์ที่ประเทศอาร์เจนตินาแล้วก็ต้องขึ้นลงขึ้นศาลกัน
อืม อืม อืม
แล้วก็ยังกลายเป็นเสียงเป็นการเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของในทวีปลาตินอเมริกา
อืม
คือการเป็นหัวรุนแรง
อืม
ในการนำคนมาประท้วง และมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าคนคนนี้ต้องรู้จัก ฟิเดลคาสโต
อืม
อันนี้คือเป็นเจ้าพ่อเกี่ยวกับว่าเจ้าพ่อยาเสพติดด้วย
เจ้าพ่อยาเสพติดด้วย
ครับฟิเดลคาสโตเนี่ยคือมาแล้วหน้าสักตรงหัวไหล่เลย
อ๋อ
สักเป็นลูกเขาเลย
ลูก
เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่า เป็นเจ้าพ่อแห่งด้านยาเสพติด แล้วก็
ในแถบคิวบาในแถบอาร์เจนตินา
ใช่ครับใช่เพราะว่า ในพวกคิวบาปานามาเนี่ยเราก็รู้ว่าเป็นดงของยาเสพติด
ครับ
แล้วก็มาราโดน่าเนี่ยถ้าย้อนไปอีกคือสมัยไปอยู่ที่อิตาลีเขาก็ยุ่งเกี่ยวกับไอ้พวก หัวรุนแรงนักการเมืองในประเทศ
รวมถึง ยากุซ่าเนี่ย
ใช่ครับคือ
อืม
เอาง่ายคือมาราโดน่าไปไหน เขาเป็นคนที่ข้อดีของเขาคือ ไม่ใช่ว่าข้อดีนะการปรับตัวเขาสามารถปรับตัวกับคนคนนั้นได้
อืม
ครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือ ในการประท้วงหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ย
อืม
ถ้าให้มาราโดน่าเนี่ยเป็นคนที่ เขาคิดว่าการที่เขาทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยเขาคิดว่าเขามีแบ็คหลังที่ดีในการที่คอยสนับสนุนคนเขา
อืม อืม
นะครับ
คือไม่มีสามัญสำนึกเลย
ใช่ครับแล้วก็มาราโดน่า ที่เขาบอก
คือประท้วงพอมีปัญหาบอกว่าติดยาเสพติดหรือว่ามีปัญหาพบยาเสพติดบอกอัวไม่ผิด
ใช่ครับแล้วก็มาราโดน่าจะมีข้อเสียหนึ่งในเรื่องการหนีภาษี
อืม
ที่ตามข่าวพันกว่าล้านนะครับ
พันกว่าล้าน
ใช่ครับที่เขาหลีกเลี่ยงในการ เสียภาษี1,000ประมาณพันกว่าล้านถ้าตามข่าวนะครับตามที่สื่อข่าวที่รายงานมา
อืม
แล้วก็การแย่งทรัพย์สินของลูกด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยของลูก
อ๋อไม่น่าที่ผมอ่านข่าวใน EP ที่แล้ว
ใช่ครับ
คือว่าที่ทะเลาะกับลูกสาว
ใช่ครับเพราะว่าตัวเนี้ย
อืม
มาถามว่ามาราโดน่ามีรายได้จากหนึ่งการเชิญไปเตะบอลการเป็นทูตอะไรพวกเนี้ยคือชื่อเสียงเขายังใช้ได้อยู่
ใช้ได้
พอมาราโดน่าไปที่ไหนปุ๊บเสร็จการขายบัตรการอะไรพวกเนี้ยเขาเรียกว่าเศรษฐกิจมันจะเติบโตเพราะว่าชื่อของเขายังขายได้
อืม อืม
แต่เจ้า เสือเตี้ยเนี่ยคือ ที่ระยะหลังๆเราก็รู้ว่าเขาก็เข้าโรงพยาบาลบ่อยเนื่องจาก
สุขภาพ
สุขภาพคือบุหรี่โคเคนอะไรพวกนี้
ใช่ เห็นไหมครับไอ้มันมีคลิปอันนึงใน YouTube ที่ มาโดน่าไอ้เตะลูกเทนนิสอ่ะ นะ พุงมาอย่างนี้เลยนะครับ
ครับ
แบบโอ้โหผมดูไม่ได้กับสมัยที่ประมาณปี 80เนาะ
ครับแล้วก็ เสือเตี้ยมาราโดน่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในการเล่นฟุตบอลนะครับต้องแยกที่เก่งแต่การทำทีมไม่ดีเลย
อืม อืม
ตั้งแต่คุมในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นโค้ชที่
แย่
คือแย่ทุกอย่างตั้งแต่ตอนที่คุมอาร์เจนตินา
เป็นเพราะว่าพื้นฐานคือเขาไม่เป็นคนไม่มีวินัยก่อน
ใช่ครับ
อืม
พอพื้นฐานเป็นคนไม่มีวินัยปุ๊บเสร็จ เขามาทำทีมก็สามารถ พาทีมนั้นประสบผลความสำเร็จที่ยากมาก
อืม
เพราะโดยตัวเขาเรียกว่าหัวเรือ ยังบังคับไม่ได้
ครับ
แล้วเราไปบังคับฝีพายได้ยังไงใช่ไหม
ใช่
คือหัวเรือยังบอกทางผิด แล้วฝีพายมันจะไปยังไง
ใช่
ผมว่ามันตอนเนี้ยถ้าเรามาพูดถึงนะคือ ผมในมุมมองของผมนะครับคือข้อคิดเนี่ยหลายๆอย่าง
อืม
ผมอยากให้ทุกเด็กทุกคนหรือว่าคนที่ได้รับชมคลิปที่พวกผมพูดเนี่ยอยากให้เป็นประมาณที่ว่าหนึ่งคนเรานะครับผมว่าหนึ่งทุกอาชีพต้องมีวินัย
ครับ ใช่
เราต้องมีวินัยมีวินัยมีระเบียบโดยเฉพาะ
มีวินัยโอเค
มีวินัยมีระเบียบมันจะส่งผลถึงการทำงานของเราถ้าเป็นนักกีฬาคุณต้องมีระเบียบวินัยมีการฝึกซ้อม
ครับ
คุณไม่มีพรสวรรค์แต่คุณมีพรแสวง
อือฮึ
ก็จะทำให้คุณเป็นคนที่เก่งได้
ครับ
อันนี้คือในมุมมองผมแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดผมคิดว่าตอนนี้พ่อแม่ทุกคนเพราะว่าคนทั้งโลกเนี่ยเราก็รู้แล้วว่ายาเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
แต่มันขึ้นเขาว่ายาเสพติด
ครับ
เสพติดก็คือเสพถ้าเราได้ลองมาแล้วมันเสพติด
ครับ
ถามว่าคุณหลวมตัวไปแล้ว สุดท้ายคุณจะเอาตัวคุณออกกลับออกมายาก
ครับ
อย่างเช่นมาราโดน่าคุณเสพติดยาเสพติดตั้งแต่วัยรุ่นจนกระทั่งสิ้นลมหายใจครั้งสุดท้าย
อือฮึ อือฮึ
ใช่ไหมครับ เนี่ย
ก็มีนักกีฬาหลายคนที่นักกีฬามวยปล้ำเนาะที่ชอบเล่นกินเหล้ายาเสพติดโคเคน
ครับ
แล้วก็ หลายอย่างเลยแล้วอย่างเอ็ดดี้โกเรโรก็ ในมวยปล้ำ WWE ก็เจอแบบนี้เหมือนกันก็คือวัยรุ่นก็เที่ยวอะไรเยอะครับแล้วพอมีชื่อเสียงก็ใช้สารกระตุ้นต่างๆร่างกาย
ครับ ครับ
สุดท้ายก็หัวใจวายตายเป็นประเภทเดียวกับมาราโดน่าเลย
ใช่ครับ
อืมต่อได้เลยครับ
ผมว่าเนี่ยอันนี้คือเนี่ยในชีวิตของ เสือเตี้ยไอของเจ้า
อืม
มาราโดน่าเนี่ย ก็อาจจะเป็น ผมคิดว่าให้เป็นบทเรียนหรือว่าให้เป็นประสบการณ์ชีวิตในนักฟุตบอลรุ่นหลังๆท
อืม อืมี่
ให้ได้ดู
อืม
คือเราไม่ต้อง คนพวกทุกคนในโลกเนี่ยไม่มีใครที่จะเหมือนกันหมดจะให้เราไปเป็น
ใช่
มีโรนัลโด2เมสซี่2เสือเตี้ย2อะไร2มันไม่มีคือมัน
ครับ
ผมอยากให้ทุกๆคนเนี่ยมองชีวิตของมาราโดน่าเนี่ยให้เป็นพื้นฐานในการใช้ชีวิตและเป็นพื้นฐานในการเล่นกีฬา
ครับ
ในการเล่นกีฬาคือคุณต้องมีระเบียบวินัย สมัยเนี้ย ฟุตบอลเนี่ยมันอยู่ได้ด้วยระเบียบวินัย
ครับ
ของคนคนนั้น
อ่ะผมตัดตรงนี้หน่อย
ครับผม
ผมตั้งแต่ผมเจอทำทีมในฟุตบอลนะ ในสมาคมเล็กๆนะครับหรือว่าลีกเล็กๆที่ผมตั้งขึ้นเองเนี่ย ปัญหาอย่างหนึ่งของเด็กไทยนะ ขี้เลี้ยง
ครับ
แล้วก็ อีโก้สูง
ครับ
นะครับใครเก่งหน่อยไม่ค่อยฟังโค้ชเท่าไหร่นะครับแล้ว พอไปสักระยะหนึ่งทีมแตก เพราะว่า one man show นะครับแล้วก็ปัญหานี้เกิดขึ้นเยอะเลยแล้วผมอยาก
ใช่ครับ
ให้มาราโดน่าเนี่ยเป็น บทเรียนอันนี้ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดคุณ one man show นะ มีทัศนคติที่ไม่ดีนะครับเหมือนกับที่ สมัยของซิโก้กับรีซอร์ที่มีปัญหากันนะครับที่ซิโก้ต้องไล่รีซอร์ออกไปนะครับเนื่องจาก ทัศนคตินะครับในการเชื่อฟังของโค้ชด้วยแล้วก็ ทัศนคติในการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมด้วยต่อเลยครับ
ครับเนี่ยผมเนี่ยที่เราบอกหลายๆอย่างครับนะว่าคนเราอะครับมันมีด้านดีด้านดีและด้านไม่ดีหรือว่าด้านขาวด้านดำ
อืม อืม อืม
ก็อยากจะเป็นฝากให้เป็นอุทาหรณ์นะครับในการ ไม่ใช่อาจจะเป็นฝากเป็นเรื่องบทเรียนในการใช้ชีวิตเพราะคนเราทุกคนไม่สามารถเป็นเหมือนกันได้
อืม
เราไม่สามารถเลือกเกิดได้แต่เราสามารถเลือกที่จะทำเลือกที่จะเป็นได้
อืม
ผมคิดว่าในคลิปเนี้ย ชีวิตของมาราโดน่าด้านมืดอาจจะเป็น ประสบการณ์หรือว่าอาจจะเป็นบทความที่ให้ทุกคนดูและเตือนใจเตือนสติตัวเองในการ
อืม
เราไปอยู่ในมุมนั้นละเราสามารถกลับออกมาได้
อืม
ด้วยเราไม่ใช่ว่าออกมาตอนที่เราอยู่ในคุกแล้วออกมาเราสามารถออกมาด้วยตนเองคือบังคับจิตใจให้แน่วแน่ครับครับผม
อืม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นแฟกต์และเป็นความจริงนะครับเกี่ยวกับชีวิตของนักฟุตบอลในอดีตที่เป็นบันไดนะครับหรือเป็นยุคที่เปลี่ยนผ่าน เรื่องของความไร้กฎระเบียบและความวุ่นวายนะครับและการพัฒนากฎเกณฑ์ของฟุตบอลต่างๆนะครับผมคิดว่าคลิปนี้นะครับคนฟังส่วนใหญ่ก็อาจจะมองในทางด้านลบทางด้านบวกนะครับแต่สำหรับผมผมก็อยากให้มองในด้านลบบ้างนะครับเพราะว่ามีหลายคนทำในด้านบวกแล้วนะครับแล้วก็ผม
ครับ
ในส่วนตัวของผมนะครับมาราโดน่านะครับไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่นะครับไม่ใช่ฮีโร่ของคนในยุคนี้นะครับคนในยุคนี้นะครับจะมองยังไงแต่เขาไม่ใช่ฮีโร่อย่างแน่นอน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและก็กดกระดิ่งนะครับเพราะเราจะอัปเดตคลิปนะครับ เกี่ยวกับฟุตบอลในทุกๆสัปดาห์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ